สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้เนาะสาวแอลกะโผล่มาแล้ว หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยตากระบวมเด้พี่น้องช่วงนี้คิดหลายคิดหนักพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้นะคะจะเอาอ่าตัวเลขของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามกัน เลขสิเข้าสิหลุดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะคะเพราะมันเข้าหลายงวดแล้วเนาะให้เลขสิบสองงวดนะคะ เข้ามาแล้วสิบงวดนะคะ พี่น้องจ๋าอีกงวดหนึ่งคือหลุดนะคะ อีกงวดหนึ่งคือวงไห้บ่ถึกนะคะ พี่น้องจ๋างวดหนึ่งเก้านะวงไห้บ่ถึกนะคะบัดนี้มื้อนี้เนาะสาวแอลอันก็สาวแอลสิมาซ่านั่นสาวแอลก็ย่างนำร้านร้านค้าสาวแอลอันอ่าเต็นท์สาวแอลหักนะคะ พี่น้องจ๋าเต็นท์หักเต็นท์พังค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเทิงสาวแอลก็ไปนำเอาหนี้เอาสินที่สาวแอลเอาเงินอ่าไปให้ผู้อื่นยืมนะคะ เขาบ่จ่ายนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะวันนี้เลขมันเข้าสิบงวดแล้วสาวแอลก็สิได้เวลาอันสมควรไปแก้บนแล้วเด้อ่าวันอาทิตย์นี้ก็สิจ้างหลานไปรำนะคะ พี่น้องจ๋าหลานน้อยๆอะล่ะต้องแนงต้องแนงไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่าบัดนี้อ่าแต่ปานนั้นก็สิหมด สามพัน นะคะ เพราะว่ามันมีเครื่องมีหยังจั่งซี้ต้องเอาไปไหว้นะคะ ซึ่งมันเป็นเงินส่วนตัวของสาวแอลเองเนาะบัดนี้ก็มีอ่าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะคะจากสองท่านนะคะ มีหลานสาวแอลผู้หนึ่งนะคะ เพิ่นร่วมทำบุญสมทบเข้ามาสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็พี่สาวคนที่เฮ็ดงานอยู่อ่าในโรงพยาบาลนะคะ สมทบมาสองร้อยบาท เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะคะสาวแอลก็จะเอาเงินส่วนนี้นะคะ ไปสมทบนะคะอ่าเฮ็ดพิธีแก้บนกับปู่พญานาคกับย่าพญานาคเด้อพี่น้องจ๋าเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่มีน้ำใจเด้อบัดนี้อั่นตัวเลขของสาวแอลนั่นสิเข้าสิหลุดก็อย่าดราม่าเด้อมันหลายงวดแล้วสาวแอลบ่รู้ดอกว่า ในอนาคตต่อไปที่สาวแอลวงกลมไว้นะคะ หรือว่านอกกรอบมันสิออกตัวใดนะคะเราก็บ่รู้มันอาจสิออกตัวที่สาวแอลวงกลมก็ได้ หรือว่าอาจสิออกอ่าตัวที่สาวแอลบ่วงกลมก็ได้จั่งซี้แหมพี่น้องจ๋าเนาะก็สิว่าจั่งซั้นเพราะว่าอ่างวดที่แล้วสาวแอลก็ได้เลขน้อยน้อยแต่สาวแอลก็ไปเจาะศูนย์สองกับศูนย์สามหลายเนาะสองสี่สาวแอลก็บ่ได้เจาะเอาแต่ทุนบัดนี้พอมันออกสาวแอลร้องดิ้นตายพี่น้องเอ้ยสาวแอลเสียใจเพราะว่าเลขก็น้อยน้อยโตหนึ่งเลขเต็มชุดน่ะมันมีส่ำนั้นแล้วก็ซื้อส่ำนั้นนะคะบัดนี้เจ้าของก็ยังพลาดอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเต็มใจที่จะต้องไปแก้บนเพราะว่ามันฮอดมื้อฮอดวันแล้วเนาะบัดนี้รอบนี้น่ะตัวเลขหลายนะคะ แต่สาวแอลวงให้แค่แปดชุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ให้พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะคะ เสียงรถดังค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เอาเลขสาวแอลเนี่ยไปเทียบเคียงกับเลขเจ้าของนะคะ บางคนก็สิบ่ได้มั่นใจในตัวเลขที่สาวแอลวงกลมเนาะก็เอาไปเทียบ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 เคียงเอาเด้อ บัดนี้ตัวที่สาวแอลวงกลมสาวแอลก็ซื้อตัวนั้นล่ะแต่ว่าสาวแอลบ่ได้เล่นหลายเพราะว่า อ่าก็คือว่าล่ะสาวแอลเอาเงินไปให้เขายืมแล้วเขาบ่ได้จะเขาบ่ได้จ่ายสาวแอลนะคะเขายังบ่ได้จ่ายบ่จ่ายแล้วจักเขาสิมียามใดจักเขาสิให้ยามใดนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งแบบว่างมเข็มในมหาสมุทรนะคะมันก็เลยเฮ็ดให้สาวแอลเนี่ยเป็นทุกข์บ่มีฮอดเงินสิใช้ญ้อนเงินเอาไปช่วยเหลือเขานะคะพี่น้องจ๋าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะอย่าเฮ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวแอลสิพาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะพี่น้องจ๋าไปกันเลยจ้า อันนี้นะคะพี่น้องจ๋าแคปได้แคปจ้าแคปได้แคปเด้อสาวแอลสิอ่าฟ้าวเว้าจวดจาดฟาดยาวภายในห้านาทีให้มันจบนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้สูตรแนวทางของวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเป็นสูตรเก่าชุดเต็มพร้อมตัดนะคะพี่น้องจ๋าเลขเด่นสาวแอลได้หกกับเจ็ดเด้อบ่รู้ว่าสิมาหกหรือมาเจ็ดเนาะเลขเด่นประจำวันนะคะจะมีสองมีหกมีเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าพี่น้องป้องไปสุขุสุคนจับหลัก เอาเลขมาประกบเลขเด่นก็ได้เด้อคันมีผู้ใดมีอันเลขอันเด่นของเจ้าของนะคะพี่น้องจ๋าสาวแอลได้ตัดชุดเต็มไว้ให้แล้วเด้อได้แปดชุดนะคะมีเจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดห้า สามหก ห้าเก้า โอ้บ่แม่นสามหก ห้าหก ห้า ห้าหก หกเก้าเด้อพี่น้องจ๋าแคปได้แคปจ้าบาดนี้ตัวเด่นเจาะเจาะที่แบบว่าสาวแอลมักคักๆนะคะที่สาวแอลว่ามันเด่นเนาะมันสิมีเจ็ดสี่นี่นี่ตัวที่มีจุดแดงๆนี่พี่น้อง จุดเด่นเด้อนี่เด้อตัวตัวเด่นที่สาวแอลเน้นเด้อเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดห้านะคะห้าหกนะคะหกเก้านะคะพี่น้องจ๋า อันอันที่สาวแอลวงกลมไว้ซื่อๆนี่สิเป็นสิเป็นตัวที่สาวแอลลองกันไว้ซื่อๆเด้อแต่ว่าคันพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนมักตัวใดก็ให้เลือกเอาเด้อบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาเจาะตามสาวแอลก็ได้คือว่าตัวนั้น มันเด่นมาจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า บัดนี้เนาะ อ่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นะคะบ่มักตัวที่สาวแอลวงให้เนาะเออมันอาจสิออก นอกกรอบจั่งซี้ก็ได้นะคะเอาไปเทียบเคียงเบิ่งเลขเจ้าของเด้อบางเทื่อมันก็เข้าบนเข้าล่างสองเด้งนะคะบางเทื่อโดดขึ้นบนบางเทื่อกระโดดลงล่างนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาไปเทียบเคียงเบิ่งสาวแอลสิบ่ลงสูตรสองให้เด้อสิลงสูตรหนึ่งให้นะคะพี่น้องจ๋าให้พี่น้องปองไปสุผู้สุคนเอาไปเสี่ยงโชคกันก่อนมื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วเดี๋ยวสิบ่ทันสาวแอลก็เลยฟ้าวลงให้นะคะเพราะว่า เอฟ ซี น่ะ เขามาคอมเมนต์นะคะอยากเห็นเลขชุดเต็มเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า